ว้าวว้าว blackpink มาเซอร์ไพรส์ Blink อีกแล้วค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ ปล่อยโปสเตอร์ concept Pink สีชมพู พร้อมกับโรเซ่ค่ะ เธอก็มาเฉลยนะคะว่า Pink Venom น่าจะเป็นพิษของแมงมุมไม่ใช่พิษของงูอย่างที่เราคิดๆกันนะคะ เรียกว่าโรเซ่ค่ะ เธอก็มา spoil ขั้นสุดไปเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเปลี่ยนทั้ง bio แล้วก็แคปชั่นใต้ภาพของเธอ มีรูปแมงมุมสีดำอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะและเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมานะคะ วาย จี ค่ะก็ปล่อยโปสเตอร์อันใหม่มาเพิ่มเติมเป็น concept สีดำนะคะ ก็ว้าวไปเลยสิคะ แต่ละคนเนี่ยโหเข้มมากค่ะ ดูเท่ดูแปลกตานะคะ งานนี้ก็มีสลับทรงผมกันด้วยเหมือนกัน พี่จิซูค่ะมีไว้หน้าม้า ส่วนน้องลิซ่าค่ะ ก็เปลี่ยนเป็นหน้าม้าแบบ see-through หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ เธอปัดเป๋ค่ะไปด้านข้าง ก็เปิดเมฆนะคะ เรียกว่าลิซ่าค่ะมาคราวนี้เนี่ยก็มีหลายลุคหลากสไตล์ให้กับเราได้ดูกันนะคะโรเซ่โปสเตอร์ใหม่อันนี้ก็สวยค่ะ เธอออกแนวหวานๆนะคะ เจนนี่ก็เซ็กซี่ตลอดค่ะ โอ้ยดูจากสายตาของเธอสิคะ แม่ก็คือแม่ตัวจริงเลยค่ะ ก็ชักตื่นเต้นแล้วนะคะ นับถอยหลังเหลืออีก แปด วันสุดท้ายนะ ก่อนที่จะปล่อยเพลง Pink Venom เพลงใหม่นะคะ ในอัลบั้ม Born Pink นั่นเองอ้อแล้วก็ตอนนี้นะคะ วันนี้ค่ะ วาย จี ค่ะ เริ่มเปิดพรีอัลบั้มแล้วด้วยนะคะ ใครพร้อมค่ะก็รีบไปจัดนะ มีทั้ง ซี ดี เวอร์ชัน Black Pink แล้วก็ Grey Kit อัลบั้ม แล้วก็ไวนิลอีกด้วยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็มีบลิงตาดีค่ะ เขาก็ไปสืบเสาะมาจนได้นะคะ ว่าสาวๆ blackpink เนี่ย เมื่อคืนนี้นะใส่ชุดแบบไหนกันบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดแบบเต็มๆนะคะ เรียกว่าเปรี้ยวมากๆค่ะ กันทุกคนเลยเนาะแอดก็เอาอัปเดตนะข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า